ทำไมต้องมาสั่งให้ฉันทำแบบนั้นแบบนี้ด้วยล่ะ ฉันทำแบบนี้ คุณก็ไม่พอใจ ฉันทำแบบนั้น คุณก็ยังไม่พอใจอีก ทำไมต้องมาควบคุมชีวิตของฉันด้วย พ่อแม่ฉันยังไม่เคยบังคับฉันเลย ฉันก็เป็นคนคนหนึ่ง ฉันมีความคิดของตัวเอง อยากทำอะไรที่ทำให้มีความสุข ก็ทำแบบนั้น ถ้าพวกคุณรู้สึกไม่พอใจ ฉันก็ไม่เปลี่ยนหรอก
ฉันไม่จะรอ
ถ้าพวกคุณรู้สึกไม่พอใจ ฉันก็ไม่เปลี่ยนหรอก
ฉันก็ไม่เรียนหรอก
ฉันไม่ใช่ของเล่นที่จะให้ใครมาจัดการตามใจได้ ฉันพูดให้พวกที่ไม่ใช่แฟนคลับของฉันฟังนะ ทุกคนไม่ต้องกลัวนะ ฉันยังรักครอบครัวของเราเหมือนเดิม
ฉันใจดีมากๆฉัน <laughs> ฉันใจดีมากๆ